ครับผม แล้วที่นี่คือภูเขียวชัยภูมิ ขึ้นมาบนยอดดอยเลยครับผมออกมาตั้งแต่ ประมาณ 5:30 มาถึงนี่ก็9 โมงพอดีครับมาเรื่อยๆ เนาะอันนี้ก็มา ให้การดูแลตรวจวัดคัดกรองสุขภาพตาแก่ผู้สูงอายุ บนยอดดอยเลย บนยอดเขาภูเขียวเลย เนาะยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมภาพบรรยากาศทั้งขาขึ้นและขาลงกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ลองดูครับเนี่ยบรรยากาศดีนะลองดูครับลองดู ครับผมเสร็จแล้วกับอีกหนึ่งจุดของช่วงเช้า บรรยากาศ ผู้สูงอายุน่ารักมากทุกคนครับผมมีความสุขดีบรรยากาศดีด้วยอากาศดีในช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราลงไป ที่ตัวเทศบาลเลยเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภาคบ่ายกัน ไปดูกันครับ ครับผมและภาคบ่าย มาพบกันที่จุดคัดกรองที่2ของตัว เทศบาล เนาะมาดูวันนี้เวลานี้ช่วงบ่ายเนี่ย คัดกรองกันน่าจะประมาณ400ท่าน บวกบวก เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ไปเกือบ200อันนี้ก็2อันนี้ก็อีก400กว่าก็วันนี้จะคัดกรองก็ประมาณเกือบ700คนโดยประมาณ2 วันเราประเมินกันอยู่ที่ประมาณ 1,300 คน เนาะ มีผู้สูงอายุ เยอะ มีปัญหาสุขภาพตาก็เยอะเพราะฉะนั้น ต้องเป็นเราเท่านั้น ที่จะเข้ามาดูแลประสานงานคัดกรองตรวจสุขภาพตาผู้สูงอายุ แล้วทำแว่นออกมาแล้วใช้งานได้ดีที่สุด ยังไงก็รบกวนติดตามกันดู พรุ่งนี้อีก1 วัน เช้าบ่ายเหมือนเดิม เรามาตามดูกัน
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ครับผมจบไปแล้วกับอีกหนึ่งความบันเทิงหนึ่งวัน เช้า บ่ายเย็น ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนเดิม เนาะทุกครั้งเลยที่มากิจกรรมแบบนี้ผู้สูงอายุ เอาผู้สูงอายุมาก่อน ข้าวเอาไว้กินกันหลังกลอง เนาะ มีความสุขพรุ่งนี้เจอกันกับอีกหนึ่งวัน เช้า300บ่าย400คร่าวๆกำลังสนุกเลย ขอกลับไปพักก่อน เนาะวันแรก จบไปขอบคุณครับ